มีไว้ทันใช้ เปิดแปดสาวคนดังโดนดราม่าท้องก่อนแต่ง แต่ละคนนั้นโดนดราม่าเข้ามาอย่างถาโถม แต่ก็ไม่ได้สนใจคำวิจารณ์ เดินหน้าทำงานเลี้ยงครอบครัวกันต่อไป แถมยังมีครอบครัวที่แสนอบอุ่น จะมีสาวคนไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ แปด เจนนี่รัชนก นักร้องสาวแดนใต้อย่างเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่โดนดราม่าอย่างถาโถม รวมถึงการเปิดตัวว่าคบหากับตำรวจหนุ่มอย่างมุชินยิว ซึ่งในระหว่างการคบกันนั้นก็มีดราม่าเข้ามาเป็นระลอก แถมทั้งคู่นั้นคบหากันเพียงไม่กี่เดือน นักร้องสาวก็ตั้งท้องทันที กลายเป็นดราม่าจนทั้งคู่นั้นตัดสินใจแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อย สาวเจนนี่เองก็ซื้อบ้านเตรียมรับขวัญลูกคนแรกแล้วนั่นเอง อันดับที่ เจ็ด กระต่ายพรรณนิภา รักต่างวัยของนักร้องสาวคนดังอย่างกระต่ายพรรณนิภา ที่เธอนั้นได้เจอกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างมากมาย กับเรื่องท้องในวัย สิบแปด ปี กับผู้จัดการส่วนตัวอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน ที่เป็นทั้งเจ้าของค่ายในสังกัดที่เธออยู่ จนได้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากมาย แต่ต่อมาทั้งคู่ก็ได้มาเปิดใจยอมรับแล้ว โดยลูกชายที่เกิดมาก็เกิดมาจากความรัก พร้อมกับจดทะเบียนสมรสกันรอบที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่ หก หยาดทิพย์ราชปาล นางเอกสาวอย่างหยาดทิพย์ราชปาลที่ในช่วงนั้นกระแสของเธอถูกเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก เมื่อเธอนั้นได้ออกมาเผยว่าแฟนหนุ่มได้คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางร้านอาหารหรูบนดาดฟ้า ระหว่างที่ไปดินเนอร์สุดหวานในวันครบรอบ สอง ปี จนกระทั่งต่อมาก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องอยู่ แต่งานนี้กลับถูกชาวเน็ตส่วนมากวิพากษ์วิจารณ์กันในประเด็นท้องก่อนแต่ง จนเป็นประเด็นดราม่าอยู่ไม่น้อย แต่ก็มีชาวเน็ตอีกส่วนมากเข้ามาปกป้องหยาดทิพย์กันมากมาย ว่าจะแคร์ทำไมในเมื่อหยาดทิพย์เองก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ เป็นคนกตัญญูไม่จำเป็นต้องสนใจคำพูดเหล่านั้น พร้อมให้กำลังใจหยาดทิพย์ให้เดินหน้ากันต่อไป อันดับที่ ห้า เชอรีน ณจรี ก่อนหน้านี้เชอรีนก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก ท่ามกลางความน่ายินดีของแฟนคลับมากมาย แต่ก็ดันมีชาวเน็ตบางรายที่ดันไม่เห็นด้วยกับการที่เธอตั้งท้องซะอย่างนั้น ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใน TikTok ของเธอว่าเร็วไปน้องเอ๋ยพลาดดาราอะเนอะ งานนี้ก็ทำให้สาวเชอรีนเดือดหนักมาก เข้ามาตอบกลับในทันที โดยเธอได้พูดว่าเร็วไปคืออะไรคะ จะ สามสิบ แล้ว อีกนิดเดียว แล้วพลาดคืออะไร ที่รู้ชีวิตหนูดีกว่าหนูหรอคะ และก็ได้ระบุแคปชั่นไว้ว่าขอโทษที่ชีวิตหนูมันพร้อมลงตัว และมีตังเร็วกว่าพี่นะคะ เรียกได้ว่าคนฟังนั้นมีจุกกันไปข้างเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ ฮารุสุปกอบ นักแสดงสาวอย่างฮารุที่ได้มีสามีอย่างหนุ่มกายรัชนนท์มาเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งในช่วงนั้นก็มีกระแสถาโถมเข้ามาเลยไม่น้อย เกี่ยวกับประเด็นของเธอเรื่องการตั้งท้องก่อนแต่ง แต่หลังจากนั้นเธอก็เคยออกมาเปิดใจว่าถ้าหากย้อนเวลากลับไปได้ ก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองท้องก่อนแต่ง อยากทำให้ถูกต้องตามประเพณี ซึ่งจริงๆนั้นก็วางแผนเรื่องการแต่งงานแล้วว่าจะแต่งวันที่ สี่ ธันวา แต่ลูกดันมาก่อนเลยต้องเลื่อนมาเป็นแต่งช่วงเดือนสิงหาแทน แม้ในช่วงนั้นจะเจอกระแสดราม่าขนาดไหน ทั้งสองคนก็ยังคงจับมือกันเหนียวแน่นไม่มีวันผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ จนปัจจุบันทั้งคู่นั้นก็มีลูกที่น่ารักด้วยกันถึงสามคน เป็นครอบครัวที่น่าอบอุ่นกันเป็นอย่างมาก อันดับที่สาม แพทณปภา คุณแม่คนสวยที่ก่อนหน้าจะตั้งท้องลูกชาย ก็เคยมีประเด็นเดือดมาแล้ว เมื่อนักแสดงสาวอย่างสาวแพทได้ออกมาควงอดีตสามีอย่างเบนเรซซิ่ง เปิดใจว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่เข้าเดือนที่สี่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาอยากมีลูกมาโดยตลอด แต่ไม่ได้หวังเรื่องการแต่งงาน มันไม่ใช่ปัจจัยหลัก ซึ่งแม้ปัจจุบันเธอนั้นจะกลายมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้ว แต่กว่าจะมีทุกวันนี้ได้ต้องยอมรับในตัวเธอเลยจริงๆ ว่าเป็นสาวสตรองสุดแกร่งเป็นอย่างมาก อันดับที่สอง พลอยชิดจันทร์ นักแสดงสาวชื่อดังที่ในตอนนั้นก็ตกเป็นกระแสอยู่ไม่น้อย เมื่อเธอได้ออกมาแถลงการว่าได้มีการแต่งงานแบบเงียบๆกับสามีหนุ่มชาวฮ่องกงมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเธอเองก็ตั้งท้องแล้วเจ็ดเดือน แต่ตัวเธอเองนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจกับกระแสเหล่านั้น เดินหน้าทำงานหาเงินกับสามี ทำธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งกันต่อไป จนปัจจุบันนั้นก็มีลูกด้วยกันถึงสี่คนแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ทั้งสวยและรวยมากเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ คุณแม่ลูกสองสุดแซ่บอย่างสาวกุ๊บกิ๊บที่ถ้าหากย้อนไปในช่วงนั้น เรียกได้ว่าเป็นข่าวสนั่นวงการบันเทิงอย่างมาก เมื่อสาวกุ๊บกิ๊บได้จับมือกับหนุ่ม บี เค พี เอ็น ออกมาประกาศว่ากำลังตั้งท้องอยู่ และมั่นใจว่าไม่ใช่ข้อผิดพลาด หากแต่ผิดขั้นตอนไปบ้าง จนเกิดข้อครหากันไปทั่ว ถึงขั้นสื่อตั้งฉายาให้ว่าจิ๋ว สี่จี กับตีไวไฟ ซึ่งกว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว ทั้งสองคนต้องจับมือผ่านอุปสรรคเหล่านั้นกันไป จนกระทั่งวันที่น้องเป่าเปานั้นให้กำเนิดมา